โอ้เปิดพศอะไรนะ6 ขวบผมก็30 ปีแล้วเนาะ30 ปี
เข้า 31 ปีหรือไงเออ
31 ปีโอ้
พูดถึงงานหนักไหมมันก็ไม่หนักเราก็ใช้
ไม่หนักแต่มันเส้นนะปวดหลังปวดอะไรไหม
ฮะหลัง
ปวดหลังปวดหลังปวดขาปวดอะไรไหมหรือก็ไม่
หลังไม่ปวดขาไม่ปวดปวดไหล่
เออแต่
เนี่ยมันใช้
เพราะว่าตัวเล็กอะเนาะ
ใช่มันไม่ใช่เราเหมือนโหนปัตเตอร์เลียนเราตลอดเวลามันจะเป็นอย่างนั้นเออ
อืม อืม ถ้าเราตัวใหญ่เราก็จะปวดขาปวดบ่าปวดไหล่อะเนาะ
ใช่ เออใช่ถ้าคนไซส์ใหญ่มันก็จะปวดขาปวดหลังปวดอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
เราตัวเล็กเราก็เลยไม่ค่อยได้ปวดด้านนั้น
ใช่
ปวด แต่มันจะเป็นแนวแนวปวดไหล่แทบทั้งนั้น
เนาะ
ข้าง
สะบักบ่าขอไหล่
สะบักบ่าเออส่วนมากจะเป็น
นวดไหมเป็นนวดหรือไปทำอะไร
ทำสารพัดทำละแต่ว่ามันก็ไม่หายหรอก
ให้เขานวดเหรอ
ให้เขานวดให้เขาแบบ ทั้งฝังเข็มทั้งนวดทุกอย่างนะพูดถึงนะ
อืม
ไป
ยืดอย่างเดียวเนาะ
เออ ออกกำลังกายก็เป็นบ้าง
ใช่มันก็ต้องออกกำลังกายเนาะ
บ้างแต่มันไม่ค่อยได้สม่ำเสมออะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็ไม่หายแล้ว
หมดเวลาก็หมดวันแล้ว
ใช่หมดวันเออมันก็ผ่อนไป
ใช่
ปวดไหมปวดอยู่
มันปวดตลอดเลยเนาะ
<laughs> ตามทุกคนได้น่ะเป็นช่างตัดผมส่วนมากอ่ะจะปวด
ใช่ใครอยากเป็นช่างอะเนาะเตรียมได้เลย
เออ คือหนึ่งคือเราใช้งานข้างเดียวเป็นหลักๆไง
อ่า
เออด้านเนี้ย เราต้องแบบยกปัตเตอร์เลียนอะไรเงี้ยนะมันก็เลย
อืมอืม
จะปวดหน่อย แต่ใครไม่ปวดก็โชคดีไปบางคนอ้วน
โอ้มันก็ต้องปวดทุกคนแหละ
บางคนอ้วนก็ปวดแข้งปวดขาไป
ใช่ ขาปวดขาปวดข้อ
และ เออสภาพแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วแต่รูปร่างอะนะแล้วแต่รูปร่างอะพวกนี้จะเป็นรูปร่างเรา
ใช่ใช่
รับน้ำหนักเนี้ยนะก็จะปวดแข้งปวดขา แต่ถ้าไม่ออกกำลังกายเลยนะพวกนี้จะพวกชาเหน็บชาอะไรพวกนี้
อ่ามือเนาะ
เออเออนั่นแหละ นิ้วล็อก <laughs> เป็น
อ่านิ้วล็อก นิ้วล็อกรักษายังไง
ตอนแรกก็พยายามนวดนะรักษาด้วยการนวดนู่นนี่นั่นไม่หายนะสุดท้ายต้องเจอหมอฉีด
อืม อ่า
หาย หายไปข้างละนี่เป็นใหม่อีกข้างที่ยังไม่ฉีดก็จะเป็นใหม่
อืม
ข้างที่ฉีดก็หายไป แต่เขาก็ไม่แนะนำให้เราฉีดแบบ บ่อยฉีดมากไม่ดี เส้นไปเลยเส้นเอ็นนะนะ
ยาแรง
อย่าแรงพวกนี้ละลายเส้นเลยนะ
อืม
หลานเป็นกายภาพบอกอย่าไปฉีดไม่ฉีดมันก็ไม่หายเนาะก็ปวดเนาะ
ใช่
ไปนวดไปกายภาพมันเป็นหมอกายภาพนะ มันไม่หายอะไม่หายมันก็ต้องฉีดใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่
ฝังเข็มก็แล้วนู่นแล้วนี่แล้วมันไม่หายอะ ก็ต้องเจอหมอฉีด
ใครคิดจะเป็นช่างตัดผมก็
ทำใจหน่อย
ทำใจเนาะ ช่างใหม่ๆเงี้ยเนาะ
<laughs> เออ ก็มีบ้าง
แต่อาชีพอะเนาะ
อาชีพทุกอาชีพแหละ
ข้างบนต้องออกไหมไม่ต้องมั้ง
ต้องเนาะ
เพราะมันกำลังพอดี
ใช่
จะ30 ปีครับโอ้โหสภาพดีมากเลยนะ อากาศดีดีดูดีแบบไม่มีเหมือนไม่มีอะไรไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นละนี่ไม่เป็นโรคอะไรสักอย่างเลยนะเบาหวานไม่มีความดันไม่มีไขมันไม่มีอะไรพวกไม่มี
เออ อืม
ตัวเองเป็นคนกินระวังไม่ค่อย
อ่ากิน
ไม่แบบไม่ค่อยตามใจแบบปากตัวเองอะไรเงี้ยเนาะ
อ้าวเหรอ กินพวกอะไรผัก
หวานมันอะไรเงี้ยเลี่ยงได้เราก็จะเลี่ยงใช่ไหม
ไม่เอาเลย อ๋อเหรอเออ
น้ำเย็นทุกวันนี้ไม่กินนะ
เออ
ไม่กิน
เออ
ไม่กินหรอกพวกน้ำเย็นพวกอะไร
อืม
นานๆอยากกินสักทีก็อ่ะซื้อกินอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม อืมอืม
ชีวิตประจำวันเราจะไม่กินในประเภทนี้นะ
เออ ได้ได้ข้อคิดดีๆเลย
เออก็บอกส่วนมากลูก
คือหวานไม่กินเลย
หวานนะกินแต่เราไม่แบบไม่กินพร่ำเพรื่อแบบ
อืม
ต้องเป็นต้องกินทุกวันอะไรเงี้ยเราไม่กินถ้าอยากเราก็กินบ้างเนาะ
อืม แล้วก็อาหารก็ผักต้มน้ำพริกอะไรเงี้ยเอาเหรอ
แต่อยาก กับข้าวกับข้าวกงข้าวแกงอะไรทั่วไปอย่างนี้แหละกินปกติเนาะแต่ว่า
อ๋อ
บางทีก็ไม่ค่อยได้กินเยอะบางทีช่างแต่ผมบางทีเช้าก็ไม่ค่อยจะได้กิน
อ่าอ่าอ่า เช้าไม่ได้กิน
<laughs> เออแต่กินอย่างอื่น
อืม
ก็ได้เสริมบ้าง คือไม่ให้ท้องว่าง
อืมวางไม่ได้อันตรายใช่ไหม
เออโรคกระเพาะ <laughs> ได้น้องชายนี่กรดไหลย้อนเลย
โรคกระเพาะหนักเลยเนาะ อืม
เลี่ยงแต่รุ่นเดียวกันนี่โอ้โห ไขมันมั่งความดันกันมั่งนะ50 กว่าอย่างเงี้ยนะ
โอ้ถือว่าเก่งสภาพโอ้โหเก่งสุขรักษาสุขภาพได้ดีเลย
ฮะ แล้วเราไม่อยากเป็นโรคเราก็ต้องเนาะพยายามเลี่ยงไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ อย่าไปกินมันตามใจฉันตามใจปากนะ
โอ้เป็นในแนวทางดีๆเลยนะเนี่ย
แตะ
ช่างตัดผมใหม่ฟังนะเพื่อผมทำช่องผมไปลงที่ช่อง
ดูลงช่อง
เป็นแนวคิดแนวคิด
อ่าก็ศึกษาไว้เนาะแต่ทำนานๆอะไรใช่ไหม
ผมจะเป็นช่องผมแค่พวกแนะ ช่องผมจะเป็นพวกแนะนำช่างใหม่พวกอะไรเงี้ย
อ่าแนะแนวก็ไว้
แนะแนวแนะนำปัตเตอร์เลียนมั่งอะไรมั่ง
เออ ใช่ แต่เรื่องสุขภาพต้องรักษาไว้
สุขภาพสำคัญเนาะสรุปอะเนาะ
เออร่างกายนี่แหละ
มีเงินเยอะสุขภาพไม่ดีก็
มีเงินเยอะแต่เจ็บป่วยก็เนาะใครก็ช่วยเราไม่ได้
ใช่
<laughs> ยากเหมือนกันนะ
อืมยาก
อย่าให้เป็นอะไรแค่นั้น
ใช่ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีโรคไม่มีภัยแต่ก็จะเริ่มพออายุเริ่มเยอะก็จะเริ่มเบามั่งละ
อืม ใช่ใช่เราต้องเลี่ยงนี่แหละหมอก็บอกเราทุกวันนี้ไม่เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับการกินการอยู่ของเรานี่แหละ
ใช่ใช่
ถ้าเราเลี่ยงได้อะไรได้อย่างที่หมอเขาแนะนำเราก็จะไม่เป็นอะไรนะ
อาหาร ตอนนี้ไม่มีโอ้โหกินใหญ่เลยไงอือฮึ
เออ ไม่มีโรคอะไรก็ถึงปากก็เห็นก็อยากกินอยากซื้อเนาะ
อืม
อยากกิน ก็บอกลูกบอกโอ้ไม่กินมากไม่เอาไม่เอาเอาแค่นี้พอ
ใช่
ไม่อยากสร้างโรคแล้วลูกจะเดือดร้อนใช่ไหมล่ะ <laughs> เราเป็นลูกก็พาไปหาหมออีกแล้วอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
เราไม่เป็นแค่ลูกไม่เดือดร้อน
นี่นะครับการจับใบมีดโกนดูนะ จับไม่ดีก็บาด
ใช่เราต้อง จะไป เข้าลักษณะในการกันนะเนาะ
อืม จับหูพับให้ดี
อืม
มือเบามือเบา30 ปีแล้วเนาะเห็นหมดแล้วเนาะ
อืม <laughs> เราจะวางน้ำหนักแบบไหนได้หมดเลยถ้าเรารู้จังหวะแล้วเนาะพูดถึงไงตรงนี้
อืม เนาะ
อยากหนักก็ได้อยากเบาก็ได้
อืมแต่ไม่ใส่แว่นเนาะ
<laughs> ไม่ใส่ใส่แว่นไม่ได้ตาลาย
แต่สายตาดีอยู่เอาเหรอสายตายังดีอยู่เนาะ
สายตาดีอยู่มันก็มีตามวัยเนาะแต่ว่าการทำงานของเราอะ ไม่ต้องใส่แว่น
อืม
เหมือนเรา ทำงานจนชินก็ ด้านเนี้ยนะ
มองเห็นเหลี่ยมเห็นตรงมาแล้ว
เห็นหมด
ไฟก็ต้องพอ
ใช่ไฟก็ต้องพอ ย่านนี้ก็คือ เราก็ตรงนี้เราก็เปิด ร้านแรกแล้วตรงนี้
ร้านแรกเลยปะ
ใช่
อ่าร้านแรกเลยเหรอโอ้ร้าน่แรกในตำนานเลยเว้ย
ใช
เออทำคอนเทนต์ถูกเลย
อยู่ซอยนี้นะ
ร้านแรกเลยใช่ไหมและร้านอื่นก็มาเพิ่มที่หลัง
ใช่เขาก็ทยอยตามกันมานะ
ก็น่าจะประมาณอยู่ที่30เกือบ30 ปีเนาะเกือบเนาะ
31แล้ว
ร้านอื่นอ่ะก็เกือบเกือบ
ร้านอื่นก็ไล่ๆกันไป
ไล่ๆโอ้โหเจอร้านในตำนานเลยเว้ย
เออไล่กันไป แต่ก็แล้วแต่ใครมาอยู่หลังอยู่ก่อนเนาะ โอเคค่ะ
นะ
ตัดแล้วก็โลกหัวแล้วค่ะ
เออ อะไรนะ
ค่ะ100ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้มาเจอร้านแรกในตำนานเลย